สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pattie Journey นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ทริปนี้นะคะเราซื้อทริปทัวร์ ไปกับเลิฟอันดามันอีกแล้วค่ะ เราจะไปที่เกาะพีพีกันนะคะวันนี้ ก็ ในทริปนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวตาม อ่าวอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพมาฝากเยอะๆนะคะ แล้วก็ วันนี้ เรามีไฟลท์เดินทาง แปดโมงสิบนะคะ เดี๋ยวยังไง ตอนเนี้ยเรารอขึ้นเครื่องกันอยู่ เราจะไปกันทั้งหมด สามวันสองคืนนะคะ <laughs> เรามานั่งตรง เกตเรา เราก็จะแบบว่าเห็น ตรงที่เครื่องขึ้นพอดี ยังไงฝาก คอยติดตามด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง เพราะว่าทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะในเรื่องของคาเฟ่อาหารการกิน <laughs> คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็หวังว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่สนุกสนานนะคะ เดิน กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ อยู่บนเครื่องแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ภูเก็ตวิวพอยต์นะคะ บรรยากาศ แสงดีมาก นี่ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งมานะคะแพทสั่งอเมริกาโน่น้ำส้มมา แล้วก็ ปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะทอด แล้วก็สั่งสตรอเบอรี่โซดานะคะ
สตรอเบอรี่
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 ดู บรรยากาศนะคะ คือเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาทานอาหารกลางวันของเรา ก็เลยแวะคาเฟ่ก่อน ดูสิ บรรยากาศดีนะ
อ้าว
แล้วก็เนี่ย คนหิว
ใช่หิวข้าวแล้ว หมดหมดหมด กรอบปะวะ
กินเขาเพิ่งทอดมา มันก็คงกรอบแหละ ก็
โอ้ย
เดี๋ยวกินอันนี้รองท้องไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปกินร้านหมี่ต้นโพ ในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกิน เอ่อ อะไรนะ โทสต์ที่ชื่อดังของภูเก็ตนะคะ ที่เป็นโทสต์อยู่แถววงเวียนตรงในเมืองภูเก็ต เพื่อ เป็นไร จมูกเป็นไร
จมูกเป็นไซนัส
<laughs> ตอนนี้เราอยู่แถวหาดป่าตองนะคะ พอดีเมื่อกี้แพทอยากมาดูถนนสีรุ้งนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ ก็สีจะซีดๆนิดนึงนะ มันอยู่ตรงนู้น อยู่แถวเนี้ย เดินข้ามไป เข้าไปหน่อยนะ มันจะมีแบบสีๆหน่อยอ่ะ ก็มีรถผ่านตลอด เราก็อาจจะแบบว่าเข้าไปถ่ายรูป เข้าไปถ่ายรูปแบบยากนิดนึง เพราะว่ารถสัญจรตลอด แต่ก็แบบเป็นเมืองที่น่ารักดี <laughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้เที่ยงแล้ว ก๊อฟก็หิวแล้วแหละ เดี๋ยวว่าจะไปกินข้าว ร้าน ร้านมีต้นโพนะคะ ที่เป็นแบบมิชลินไกด์ ลองชิมดูว่าแบบลิ้นเราถึงไหม ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมี่ต้นโพแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เขาเอาอันนี้มาให้ห่อละสิบบาทนะทุกคน หอมหอมของกินแกล้ม ค่ะ มาถึงแล้ว ก็เมนู recommend นะคะ ก็จะมีหมี่ต้นโพใส่ไข่ แล้วก็พวกราดหน้าปลา หมี่น้ำประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่นก็จะมีพวกเส้นผัดต่างๆนะคะ มีผัดไทย มีก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ราดหน้าหมี่กรอบ แล้วก็ข้าวต่างๆ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวผัดเขียวหวาน ข้าวผัดไตปลา ข้าวผัดต้มยำอะไรประมาณนี้ เมนูน่าสนใจหลายอย่างนะคะ แต่ว่ามาแล้ว แต่จริงๆแพทยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามสั่งที่เป็นแบบเมนู recommend นะคะ ราคาก็ถือว่า รับได้นะคะ เพราะว่าตกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ต่อจาน พอดีร้านวันนี้มันมีที่แพทเห็นมีสองสาขานะคะ ตอนนี้เหมือนอยู่ตรงวงเวียนนะคะ ก็จะมีแบบเสียงรถเยอะนิดนึง
อ๋อนี่สาขาหนึ่ง
เป็นไง โอเค มาเสิร์ฟแล้วหมี่ต้นโพนะคะ ส่วนอันนี้อีกอันนึงเป็นราดหน้า
ราดหน้าปลาเต้าซี่
ปลาอะไรนะ
คือปลาปลาเต้าซี่
ใช่เปล่า
คือปลาอะไรไม่รู้
โอเค กินกิน โอเค อาหารมาแล้วนะคะ แต่เหมือนเราข้าวผัดฉ่าทูน่ากะเพรากรอบ ได้ค่ะ ทานที่นี่นะคะ นางคิดว่านางไม่อิ่ม นางสั่งเพิ่มจ้า อ่ะกินกิน คนหิว เป็นไง อร่อยไหม พยักหน้าคือ
อร่อยอยู่อร่อยเลยหิวอ่ะ
ไม่หิว
ไม่รู้กินละ
มาอีกหนึ่ง อันนี้ข้าวผัดอะไรนะ
ข้าวผัดฉ่าทูน่ากะเพรากรอบ
ข้าวผัดฉ่าทูน่ากะเพรากรอบค่ะ ชื่อแบบพิศวงงงวยนิดนึง มันฟิวชั่นกันหลายอย่าง
หมดหมด
หืม
ร้อน
หืม เข้มข้นนะ
อืมนี่คืออะไร
หืม เฮ้ย อร่อย
อืมร้อน
ไม่ร้อน ชิมก่อน ชิมเลย อร่อยก๊อฟ ดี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 
กะเพรากะเพรา
อืม
ไม่กินกะเพราเหรอ่ะ
อืม อร่อย อร่อย มันไม่ร้อนขนาดนั้น กินเข้าไป
อืม
อืม มันเป็นแบบว่ากลิ่นเครื่องเทศผัดชา แล้วก็ข้าวก็มีรสแบบรสรสผัดชา
อืมไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน อร่อย อร่อย แล้วเขาก็ แบบกินกับกะเพรากรอบนะคะ อร่อย อร่อย โอ้ยทุกคนเราอยากกินร้านนี้ แต่ว่าคนเยอะแล้วก็หาที่จอดยากมากเลย เจอคุณตำรวจด้วย มันไม่มีที่จอดอ่ะ ตามเขาไปปะตามเขาไป
เนี่ย
หาที่จอดยากมากเลย
เฮ้ย
เสียบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโชคดีไปไอ้สัตว์
ได้ที่จอดแล้ว ได้ที่จอดแล้วทุกคน คือตอนแรกกะว่าจะไม่กินแล้ว จะมากินหลังอาหารเย็นแทนเพราะว่าร้านอะปิดสี่ทุ่ม อืม เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าโทสร้านเนี่ย อร่อยแบบเจ้าดังภูเก็ตอะไรอย่างนี้ เลยจะมาลองชิมดู แต่ว่าจริงๆก็อิ่มแล้วแหละ แบบชุดแน่นแล้ว ทริปนี้เรามีแต่อาหารนะ เฮ้ย
โอเค
เป็นไง เหนื่อยไหม
เหนื่อยหาที่จอดเนี่ยแหละ <coughs> นอนแล้วไปไปสั่งไปเดี๋ยวกลับรอที่รถ
เฮ้ย
ไปเลย สั่งมาให้
ดีนะได้ที่จอดตรงที่ว่าแบบว่ามันไม่มีแดดอ่ะ เดี๋ยวเราจอดไว้แล้วเราไปซื้อเรามากินในรถดีกว่า คนกำลังเยอะเลย
มานะในความมากินมากครับ
ก็วันนี้ก็เปรียบเสมือนทริปกินแหละ เพราะว่าเหมือน เราจะไม่นั่งกินในร้านเนาะโอเคไหมเดี๋ยวเราไปนั่งกินในรถดีกว่า จะได้แบบกลับที่พักเลย เพราะว่าเลทเกินเวลามาแล้ว ตอนแรกจริงๆที่เนี่ยต้องถึงที่เนี่ยตอนบ่ายบ่ายโมง แต่มันมันเกินไปแล้ว ดูเขาช่วยกันกริลคนละไม้คนละมือคนละสองกระทะนะคะ ของเราได้แล้ว เราขอตักไปกิน น่ากินไหม
ทำไมอ่ะทำบุญเหรอ
โอเค ขอบคุณค่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หยิบช้อนหน่อย
Thank you ขอบคุณครับ
โอ้ยกลัวมันหกอ่ะ
เอามาใกล้ๆเลยติมอร่อยไหม
ว้าว อืม
เมื่อกี้กินกับติมไม่รู้สึกไอติมเลยอ่ะ
คนมากินเยอะมาก ชาวต่างชาติฝรั่งฝรั่งแขก
อืมที่กรอบๆนี่คือน้ำตาล
ใช่แล้ว
อืม
เอ๊ะ เดี๋ยว กลับที่พักก่อนดีกว่ามันเกินเวลามาเยอะแล้ว มัวแต่เออละเหย นั่งคาเฟ่นานไปหน่อย จริงๆต้องเข้าที่พักตั้งแต่ประมาณบ่ายสอง นี่มัน
สามครึ่ง
สี่โมงเย็นแล้วมั้ง
สามครึ่ง
เออสามครึ่ง ไป ไปที่พักกัน
บักบุย อยาก
โอเคเรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ไปห้องพักของเรา เข้าไปเลยเอ๊ะเปิดไม่ได้ นี่
เชิญครับ
ห้องพักของเรา เปิดเข้ามาก็แบบมีที่วางของมีรองเท้าแตะให้มีตู้เซฟมีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าเปิดออกไป มีไฟด้วย
ไปเรื่อย
<laughs> ค่ะแล้วก็มีร่มมี อะไรต่างๆนานา ห้องน้ำห้องน้ำ ใหญ่ มีอ่าง สภาพยังดีอยู่นะคะ นี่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  ห้องอาบน้ำ อย่างดีฮะ ฝักบัวอันเบิ่ม แล้วก็ นี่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  มีชากาแฟตู้เย็นแอบอยู่ในนี้ มีอะไรอยู่ในตู้เย็นมั่ง <laughs> มีน้ำให้สองขวด โอ๊ยโอ๊ยหนีบมือ ลองดู แล้วก็ในโรงแรมปลั๊กไฟค่อนข้างเยอะนะคะ ทีวีชั้นต่างๆนานามีน่าจะมีไดร์เป่าผมด้วยไดร์เป่าผมอยู่ไหนวะ อ้าวอยู่ไหนอะ โซฟาเบดด้วยดึงออกมานอนได้เลย กระดาษโน้ตต่างๆ อ้าวไหนบอกว่ามีไดร์เป่าผมอะ
นี่ลองดูให้หมดดิ
ตู้ไหนอะ ไม่เจออะ มันต้องตู้ไหนอะ อ๋อไดร์เป่าผมอยู่นี่ อ่าอย่างดี เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ก็หาที่ชาร์จอยู่น่ะเข้าไหม ถ้าไม่เข้าก็ใช้หัวชาร์จ และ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  มีสระอยู่หน้าห้องด้วย ไว้ขอโทษค่ะ เปิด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  นี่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  นี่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  โอเค จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ เล่นลงสระได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีบาร์น้ำอยู่ตรงนู้น เราจะได้ Welcome Drink ฟรีนะคะ คนละหนึ่งแก้ว รับที่ตรงนี้ได้เลย ดีไหม ดีไหม อุ้ย ดีนะ ดีนะ ให้แพทโอเคนะ โรงแรมน่ารักดีนะ อะไรเหรอ อ๋อ เซตกินข้าวในน้ำ
อืม
อันนี้เราต้องสั่งเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
Oh my gosh
เราเที่ยวด้วยกันใช้เหลือสามร้อย
<laughs> เซตกินข้าวในน้ำ <laughs> Floating breakfast นะคะ แกตรงนี้มันไม่ใช่ที่นั่งปะ
ใช่อ่ะไม่รู้อ่ะ
อืม แบบอลังการนะ แต่เราจะมีเวลากินเหรอ วันก่อนกลับอะมีเวลาอยู่ แต่ว่าเรากินข้าวฟรีก็ได้ไหม
อือหือ
เราจะยอมเสียอีกห้าร้อยเลยเหรอ โอเค เดี๋ยววันนี้ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ แต่ว่าวันนี้พักก่อน เพราะว่ากินมาแล้วแบบแน่นมาก แน่นสุดๆ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเย็นนี้ก็อาจจะไปแหลมกระทิง เพราะว่าก๊อฟอยากไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะ
ดูแล้ว
ไม่ดูหรอ แล้วตอนเย็นกินอะไรอะ โอต้าวะ
กินเงี้ยเหรอ
เอ้า ก็ตอนเย็นก็ต้องกินข้าวไหม แต่ว่าตอนเย็นหลังกินข้าวเสร็จอะก็ต้องไปเดินย่อยตรงตลาด ตลาดนัดอินดี้อะของภูเก็ต อืม
แย่เหรอ
อ้าว อีกแล้วอะไร มันก็เป็น คือมันไม่มีอะไรจะทำแล้วไงเย็นเนี้ย
ยังไม่ย่อยนะ
ก็สถานที่ที่แพทคิดไว้ก็จะมีแต่พวกร้านอาหารคาเฟ่ ร้านอาหารก็จะดูที่แบบขึ้นชื่อหน่อย แล้วก็คาเฟ่ แล้วก็แบบแหล่งที่เวลาคนมาภูเก็ตแล้วก็ต้องไปอะไรอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้ไง แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไปเกาะกัน โอเค เท่านี้ก่อน พักผ่อน เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกที บาย ค่ะ มารับ welcome drink นะคะ อะไร
เบียร์สด
กินเหรอ กินนี่ปะล่ะ
สามทุ่มครึ่งนะ
สามทุ่มครึ่งก๊อฟหลับยัง
หลับแล้ว เก้าเก้า
มาแล้วตัวเอง
สองแปดเก้าต่อเหยือก
มาเย้
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ แล้วแต่ ไหนคะ เดี๋ยว วันนี้ก็ น่าจะหมด น่าจะหมดกิจกรรมเท่านี้ เดี๋ยวกินเสร็จก็ลงอ่างในห้องแล้ว แล้วก็ พักผ่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะต้องไปเกาะพีพีกัน แพทอาจจะแยกคลิปนะคะ แยกคลิปคือแบบว่ากินเที่ยวในภูเก็ตอะไรเงี้ย เราก็จะแยกไปอีกคลิปหนึ่ง ส่วน ไปเกาะก็จะแยกเป็นอีก คลิปหนึ่งนะคะ เพื่อแบบ จะได้ไม่งง จะได้รู้ว่าในทริปหนึ่งที่เราอยู่ในภูเก็ตเนี่ย เราไปกินร้านไหนบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกินซะมากกว่า เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในภูเก็ตเหรอ พวกจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ย รอบที่แล้วก็ก็ไปมาแล้ว คืออาจจะไม่ได้ไปครบ แต่ว่าก็รู้สึกว่า มันเวลามันน้อยเกินไปที่จะไปจนครบนะคะ ภูเก็ตนี่คาเฟ่เยอะมาก ไปได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าคาเฟ่แต่ละที่ค่ะ เครื่องดื่ม แก้วหนึ่งราคาก็พอสมควรเลย พรุ่งนี้การไปเที่ยวเกาะพีพีของเราจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากกันนะคะ บ๊ายบาย